สำหรับวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือปลาร้าล่ะครับปลาร้าเนี่ยนะครับมากมายหลายชนิดจากทั่วทุกแดนสยามได้มาอยู่ณ Kitchen Stadium แห่งนี้แล้ว วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้มาจากที่ราบสูงของไทย ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวทั้งรูปรสและกลิ่น ที่ไม่ว่าใครได้ลิ้มลองแล้วต้องติดใจกันทุกราย นอกจากนี้ปลาร้ายังสามารถนำไปปรุงอาหารได้อีกหลากหลายเมนูอีกด้วย และวันนี้เป็นการท้าชิงระหว่างผู้ท้าชิง เชฟวัด และเชฟกระทะเหล็ก อาหารไทย เชฟชุมพล กับเวทีการแข่งขันประชันฝีมือทางด้านอาหารอันน่าตื่นเต้นกำลังรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ การแข่งขันใน Kitchen Stadium เชฟจะต้องสร้างสรรค์อาหารจานพิเศษ 4 เมนู โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนคือ 1. ด้านรสชาติความอร่อย 2. ด้านความคิดสร้างสรรค์ และการตกแต่งจานให้สวยงาม 3. การดึงรสชาติของวัตถุดิบหลักมานำเสนอได้อย่างครบถ้วน
การแข่งขัน จะเริ่มต้นณบัดนี้ อะไรคุซิน
โอ้โหเริ่มแล้วครับพี่โน่ครับก็วิ่งกันเลยนะครับทั้งสองทีมเชฟวัดนี่ก็ไม่ดูไม่เชื่องช้านะครับ
เร็วครับเพราะว่ายังหนุ่มอยู่ครับอายุเพียง37
เร็วนะครับ
ปีนะครับ
ครับ
ข้อเข่ายังดีเหรอคะ
ครับวันนี้
ยังดีครับยังดีครับถ้าเอา40 ปลายอย่างผมไปทำก็คงยากครับ
ครับก่อนอื่นนะขอแนะนำแขกรับเชิญของเรานะครับข้างๆผมนะครับก็คือพี่โน่ครับประธานสรรหาของเรานะครับและกรรมการรับเชิญวันนี้นะครับได้แก่พี่ฮายอาภาพรครับ
อุ้ยจกเลยอ่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับและคุณมนตรีวิโรจน์เวชพันธ์นะครับคอลัมนิสต์นิตยสารดิฉันและนิตยสารมาทัสสจวตลิฟวิ่งครับเป็นไงครับกับวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ปลาร้าใกล้ตัวมากใกล้
นั่นสิ
ครับ
ตัวพวกเราทุกคนนะครับ
ผมรู้สึกภูมิใจนะครับเป็นเกียรติของผมอย่างสูงนะครับที่ได้ มาดูการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ครับโอ้ตอนนี้เชฟวัดครับขึ้นไปบนเกวียนใช่ไหมครับ
ดูนี้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยฮะเลือก
ฮะนี่มีปลาร้าปลานิลครับปลาร้าปลานิลครับเห็นที่มานี่ในปิ๊บนี่มีปลาร้าหลายชนิดเลย
ปลานิลอ๋อครับ ครับ
นะครับจริงๆแล้วนี่ปลาร้านี่เขาบอกว่ามีเลือกเป็นร้อยชนิดจริงไหมครับ
มีเยอะมากครับแต่หลักๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีปลาร้าอยู่ทั้งหมด
ครับ
เป็นร้อยเลยเหรอคะพี่โน่
3 อย่างเป็นร้อยครับแล้วแต่สถานที่แล้วแต่ พื้นที่ต่างๆเขาจะ
ครับแล้วแต่ปลาที่เขาหาได้
ทำที่ไหน แต่ว่าหลักๆเนี่ยปลาร้าก็มีหมักด้วยนะครับเกลือ
ครับ ครับ
นะครับรำข้าวแล้วก็ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วใช่ไหมครับ
นะครับปลาร้าที่มีกลิ่นแรงเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่รำข้าวนะครับก็จะออกมาเป็นสีแดงๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปลาร้าที่ออกขาวๆเนี่ยอย่างเงี้ยแดงๆอย่างเงี้ยนะครับจะมีรำข้าวแล้ว
ครับผม ครับฮะ ครับ
นะครับกลิ่นจะแรง
ครับ
กลิ่นจะแรงแต่ถ้าเป็นปลาร้าอย่างที่เมื่อกี้เชฟวัดไปเลือกปลาร้าปลานิลเนี่ยนะครับจะเป็นปลาร้าข้าวคั่ว
ครับ
สีจะอ่อนเห็นไหมครับกลิ่นจะไม่แรง
ครับ แล้วก็จะแห้งๆกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็คือสูตรของการเลือกแต่ละคนนี่เลือกไม่เหมือนกันแล้วนะครับ
ครับ เริ่มไม่เหมือนกันแล้วครับเพราะว่า
เลือกไม่เหมือนน่าตื่นเต้นแล้วครับ
เห็นทางเชฟชุมพลนี่เลือกปลาร้าที่
กลิ่นแรง
มีกลิ่นแรงตัวเล็กกว่า
ครับ
ปกตินี่ส่วนใหญ่จะกลิ่นแรงนะคะ
แรงครับปลาร้าที่เอามานี่เป็นปลาร้าดิบหมดแต่ว่า
ปลาร้าดิบใช่ไหม
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเชฟชุมพลเขาจะใช้วิธีการต้ม
ครับ
ก่อน
ดมนะครับ
นะครับ
ปลาร้าปลาช่อนดมก่อน
นี่คือ ถูกต้องนะฮะอันนี้คือถูกต้องนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ปลาช่อน
อันนี้ปลาช่อน
คือบางทีเนี่ยเชฟฝรั่งเหมือนกันครับอะไรที่เขาจะลองเขาใช้ดมก่อนแล้วก็ตามมาด้วยการชิมอีกทีนะฮะดมให้รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไง
ครับ ตอนนี้ทางเชฟวัดครับเอาปลาร้ามาล้าง
อ๋อล้างด้วยค่ะต้องล้างด้วย
มาล้างก่อน
นะครับ
ล้างเพื่อให้กลิ่นมันออกเหรอคะหรือยังไง
แสดงอาจจะลดเค็มมั้งอาจจะลดความเค็ม
ไม่ออกหมดครับเขาไม่ต้องการใช่ครับใช่ครับ
น่าจะลดความเค็ม
นี่สูตรปกตินะฮะที่เห็นอยู่คือการดับกลิ่นนะฮะ
ค่ะใส่สมุนไพรเข้าไป
ทุกอย่างครับ
ที่เขากำลังแล่นี่คือปลาช่อนนะคะ
ครับผมปลาร้าปลานิลปลาช่อนเนี่ยจะดังก็คือสุพรรณอ่างทองเนี่ยนะครับภาคกลางจะทำได้ขึ้นชื่อ
ครับ ครับ ครับ
อุ้ยแต่แข็งดีนะคะ
วิธีทำของมันเนี่ยพอตอนที่ขยำเกลือเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเนื้อตัวมันจะต้องแข็งขึ้นก่อนนะถึง
เนื้อไม่เละ ค่ะ อ่า
ครับ
จะค่อยใส่ข้าวคั่วลงไปขยำอีกถ้าเกิดว่าใส่เกลือน้อยไปแล้วตัวเนื้อปลามันไม่แข็งเนี่ยแสดงว่ายังไม่ได้ที่นะฮะ
ฮะ
แต่สีเนื้อปลาสวยเลยนะครับ
ครับสีชมพูสวยดีอันนี้
เนาะ
ครับ
มันจะเป็นสีเดียวกับปลาส้มนะครับ
ครับ
ฮะ
เพราะว่า
ใช่
มันมาเป็นตัวตัว
ใช่จะออกแบบว่าขาวๆชมพูชมพูพี่โน่ครับวันนี้นะครับทางเชฟชุมพลนี่มีแฟนคลับส่วนตัวมาเชียร์ถึงที่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
นะครับเป็นเหล่าอาจารย์และนักศึกษาครับจากมหาวิทยาลัยนะครับราชภัฏสวนสุนันทานะครับสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ครับ
มากันเยอะเลยเหรอครับ
ฮะมากันเนี่ยฮะ10 กว่าคนครับเนี่ยที่ยืนอยู่ครับใส่ชุดขาวเชฟมีและมีทั้งอาจารย์มาด้วยนะครับทั้งนักศึกษาทั้งอาจารย์มา
โธ่
มากัน 10 กว่า
คุณ 10 กว่า
ครับ
คน
คนคุณชาคริตเท่านั้น
ครับครับ
อ่าฮะ
ดูเชฟวัดผมก่อนครับ
ครับ
กี่คนครับพี่โน่
มาคนเดียวครับมาคุณไพศาลเจ้านายครับ
เหมือนเทน้ำลงไป
คุณไพศาลโบกมือใหญ่เลยนะครับเชียร์ลูกน้องนะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นนะครับทางเชฟวัดนะครับก็กำลังมาแล่ปลานะครับเป็นชิ้นเหมือนเป็น
กำลังแล่เอาปลาร้าปลานิลเนื้อจะน้อยกว่าปลาร้าปลาช่อน
fillet นะฮะ
อ๋อมันแห้ง
สังเกตที่
ครับ
จ้ะ
ใช่ครับ ตัวเนื้อมันน้อยกว่าด้วย
เป็นภูมิปัญญาของคน
ครับ
อันนี้เชฟ
อีสานบ้านเรานะครับในการเก็บอาหารให้ได้นานนะครับ
อันนี้เอาลงกระทะแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับเชฟชุมพลเอาปลาร้าลงไปต้มในกระทะนะครับมีปลาร้าแล้วในนั้นก็จะมีใบมะกรูดมีตะไคร้นะครับใส่ลงไปด้วย
อันนี้ดับกลิ่นด้วยนะครับ อันนี้ใช้วิธีต้ม
ต้ม
ต้มครับ
เพื่อให้ลดกลิ่นมัน
ที่ทุบสมุนไพรใส่ไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรข้าวครับเป็น
อันนี้ข้าว
ข้าวสารเหรอข้าวสารเหรอ
ข้าวสารน่าจะ
น่าจะเป็น
ข้าว
มาทำ
ข้าวเหนียว
เหนียวครับ
ข้าวเหนียวหรือ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
เปล่าข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นนั่นก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูนั่นเองนะครับ เป็นข้าวเหนียวจากเชียงรายนะครับพี่โน่ฮะเขาบอกอร่อยมากเลยละครับ
เชียงราย
แล้วที่ชื่อว่าเขี้ยวงูเนี่ยเพราะว่าเม็ดมันจะเล็กๆเรียวๆเหมือนกับเขี้ยวของงูเลยครับ
อืม
สวัสดีครับเชฟครับขอรบกวนหน่อยครับ
ครับ
ผมเห็นแท่งกลมๆดำๆเชฟใส่อะไรลงไปในข้าวเหนียวครับ
ครับ ตอนนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับเพราะว่าหม้อผมจะเป็นก้นแม่เหล็กทีนี้ผมเอาแม่เหล็กวางข้างบนข้าวเหนียวเพราะว่าการให้ทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยนิ่มเร็วขึ้นเพราะว่ากระแสแม่เหล็กจะดูดกันนะฮะ
อ้าว อุ้ยหอมอ่ะ
โอ้มันจะสื่อกัน
มันจะสื่อกันแล้วจะทำให้ปฏิกิริยาในข้าวเหนียวเนี่ยน้ำจะซึมไปในข้าวเหนียวได้เร็วที่สุดมันจะนุ่มเร็วนะฮะครับครับ
โอ้เยี่ยมมากขอบคุณเชฟครับลุยต่อเลยครับ
โอ้โหนี่ก็เป็นเทคนิค
อันนี้เป็นเทคนิคในนี้ของเขาที่ใช้อยู่ฝรั่งใช้นะครับ
ครับ
ใช่ครับ
แต่ภูมิปัญญาชาวบ้านผมเคยเห็นคนใส่ช้อนอลูมิเนียมเนี่ย
อ่าใช่ที่บ้านใส่ช้อน
ลงไปแทนเหมือนกัน
ช้อนนะครับ
ถ้าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับทำหนึ่งน้ำเดือดเร็วขึ้น
ครับ
นะครับ
อ่า
ตอนนี้เชฟวัดก็เอาปลาร้ามาห่อในใบตองนะครับแล้วก็เอาไปย่าง
ค่ะ อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
ห่อกับใบตองแล้วปิ้งย่าง
ข้าวให
ให้หอม
ม่เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นทั้งข้าวสารทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวเนี่ยเหมือนกัน
ครับ ครับ
คือจะให้ความนุ่ม
ให้ความนุ่มตอนนี้นะฮะทางเชฟชุมพลนะครับเมื่อกี้เห็นมีสมุนไพรใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ใช้เป็นสมุนไพรฝรั่งแล้วครับมีโรสแมรี่
ใช่เหมือนเป็นออริกาโน่ป่ะครับ
ใช่ครับ
มีใบมะกรูด
ใช่ครับมีทั้งไทยทั้งเทศครับ
ใช่ครับ
เออ
ครับ
ผสม
สมุนไพรไทยด้วยเออเขาคล่องอะอยากซื้อเขาไปไว้ที่บ้านจังเลยชุมพลเนี่ย
เอาไว้ไปเล่นที่บ้านใช่ไหมพี่ไอ
เขาขายไหมคะ
ค่
ครับ
เอ
าตัวแพงครับไม่
อซื้อ
อ๋อนี่เอา
ไหวครับ
โอ้
ไปเอา
นี่หลักการทอดเหมือนทำเหมือนแบบพวก
pan fry
โอ้ใส่อะไรต่อมีอะไร
ทอดปลาของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ pan fry
อ๋อดูสนุกเชียว
ครับ
คุณจะคิดครับ
แล้วก็น้ำ
เชฟชุมพลของเรานะครับจะ mix นะครับระหว่างความเป็นตะวันออกกับตะวันตกนะครับที่เห็นอยู่ในจอเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะทำปลาร้าอบชีสหน่อไม้เยื่อไผ่ละครับ
อื
แล้วก็นอกจากนั้นวันนี้เชฟกระทะเหล็กของเรานะครับจะทำถึง4เมนูด้วยกันนะครับมีปลาร้าหมอนทองเมี่ยงข้าวปุ้นปลาร้าคาเวียร์และน้ำพริกปลาร้าปลาย่างผักสดข้าวเหนียวเคี่ยวงูใหม่ครับ
ม
โอ้โห
เยอะมาก
สุดยอด
แล้วเป็นสูตรที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนนะพี่โน่
ครับ หาก
นี่น้ำปลาร้า
ปลาร้าหมอนทองอะฮะ
ใช่
เออเอาไหมฮะเอาไปใส่ใน
จะออกมายังไงครับ
จะใส่ในทุเรียนไหมครับ
ไอ้หมอนทอง นั่นน่ะสิ
นั่นแหละสิครับ
จะใส่เนื้อทุเรียนไหม
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นเชฟผู้ท้าชิงของเรานะครับกำลังโขกเครื่องแกงอยู่เนี่ยนะครับโอ้โหเขาก็มีเมนูหลากหลายมากนะครับวันนี้แล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมี
ปลาร้าจัดเต็ม
appetizer นะครับที่เขาจะทำนะครับชื่อว่าปลาร้าแฟนซีนะครับจะมีอาหารเรียกน้ำย่อย3อย่างด้วยกันคือถุงทองคำเดียวครบรสล่าเตียงและนอกจากนั้นยังมีอีก3เมนูคือมาเหนือเมฆปลาร้าจัดเต็มแล้วกว่าจะได้พบกันละครับ
ครับ โอ้โห
ว้าว
แต่ละชื่อปลาร้าจัดเต็มเหนือเมฆกว่าจะได้พบกัน ครับ โอ้วันนี้เรามีทีม leader ด้วยนะครับ
โอ้โห
เหลือเวลาอีก45 นาที
ผ่านไปแล้ว15 นาที
โอ้โหมีโป่งลางมาตุ้ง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 ด้วย
ดูน้ำเขียวๆนี
นะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับอันนี้ของ
่
น้ำ
น่า
ทางด้าน
ยะนาง
จะเป็น
เชฟชุมพล
เปล่าพี่โน่
ใช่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 
นะครับ
อ๋อเหรอน้ำใบยะนาง
น้ำใบย่านางฮะดูแล้วเป็นน้ำใบย่านางแล้วครับ
ฮะ ที่ทางเชฟวัดครับรู้สึกเอาปลาหิมะนะครับ
ปลาหิมะครับ
คุณจะคิดครับถูกต้องแล้วครับนั่นคือปลาหิมะนะครับแล้วทางเชฟผู้ท้าชิงของเราเนี่ยนะฮะจะนำปลาหิมะเนี่ยนะครับไปห่อใบตองแล้วก็ย่างนะครับหลังจากที่เราเห็นในหน้าจอนี้เอาปลาร้าไปห่อใบตองแล้วย่างแล้วนะครับนั่นก็คือเมนูมาเหนือเมฆแล้วครับ
ครับ มาเหนือเมฆอ๋อ
โอ้โหกองเชียร์ทางฝ่ายเชฟวัดนะครับ
ฮะ
ถึงขั้นลุกขึ้นยืนแล้วบอกเร็วเร็วเร็ว
ครับ
ใช้เสียงข่ม
อันนี้ทางเชฟชุมพลนะครับ ก็กุ้งครับ
กุ้งครับ
เอาเครื่องนวดมา
อันนี้มาตบ
อ๋อต้องตีให้เละอย่างนี้เหรอคะ
ใช่กุ้งผสมกับปลาร้านะครับกุ้งผสมกับเนื้อ
ครับ
เอ๊ะแล้วโขก
ปลาร้า
อ๋อผมว่าน่าจะทำคล้ายๆทอดมันนะครับมีหมูสับม
ครับ มีหมูสับด้วยครับ
ีใช่ครับ
ปลาร้า
เขาเก็บกดอะไรหรือเปล่าคะ
ดีมาก
คุณรู้ไหมทำไมเขาตีคุณไฮ
ทำไมอะคะ
ใช่
เหนียวอะครับ
มันจะทำให้เหนียวขึ้น
ถ้าสับครับถ้าตีเนี่ยมันจะเหนียวขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่ง่ายๆแล้วใช้เนี่ยครับ
อ๋อทำให้เหนียวขึ้นนะครับ ครับ เนี่ยครับมาแล้วครับ
ว้าว
อ๋อเหรอพี่โน่
คุณจักริดครับที่เห็นเชฟชุมพลของเรากำลังรัวสับกันอย่างแบบเมามันเลยทีเดียวเนี่ยนะครับเขากำลังจะทำเมนูปลาร้าหมอนทองแล้วครับเดี๋ยวจะมี3เกลอนะครับใส่ลงไปด้วยนะครับนั่นก็คือกระเทียมพริกรากผักชีนะครับสูตรเด็ดของประเทศเราเลยครับ
โอ้โห ก็เป็นสูตรหมักนะครับของบ้านเรานะครับสามเกลอใส่ลงไป
ครับ หก
เมื่อกี้ที่เห็นทางเชฟวัดครับคือเอาไข่นะครับผ่านผ้าขาวบางนะครับ
หก ครับ
แล้วก็เหมือนมากรองนะครับอีกทีหนึ่งแล้วก็มาใส่ในใบตองแล้วก็ทำเป็นโอ้สวยงามมาก
ใช่ครับ อันนี้ทำลาดเตียง นี้ทำ
คุณจักริดครับตอนนี้ผมพาคุณจักริดและคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่หน้าเตาของเชฟวัดเลยนะครับสวัสดีครับเชฟครับโอ้โหวันนี้ใช้ใบตองเลยเหรอครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้กำลังทำเมนูอะไรครับ
ทำล่าเตียงครับผม
ลาเตียงนี่เห็นบอกว่าจะต้องสานตาข่ายเลยเหรอครับ
<laughs> ถูกต้องครับ สมัยก่อนเราใช้มือครับผมแต่ตอนนี้ผมประยุกต์ใหม่มาใช้ใบตองเพื่อให้มันง่ายขึ้นสำหรับในการเราทำเป็นให้เป็นตะข่ายครับผม
มือใช้นิ้วฮะ
โดยต้องให้กระทะร้อนแล้วก็เอาน้ำมันเช็ดนิดนึงใช่ไหมครับ
ครับผม
ทำไมไม่ใส่น้ำมันไปเยอะๆเลยล่ะครับ
มัน ถ้าเยอะเดี๋ยวไข่มันจะสุกกรอบแล้วมันเวลาห่อมันจะแตกครับมันจะ
โอ้โหขอบคุณเชฟมากไม่รบกวนนะครับ
ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงก็ใช้ความเป็นไทยแท้งัดเมนูชาววังที่สืบทอดออกมาต่อกรด้วยแล้วแบบนี้เชฟกระทะเหล็กจะเอาสูตรอาหารไทยประยุกต์อะไรมาต่อกรด้วยต้องมาลุ้นกันครับการแข่งขันทำอาหารจะเผ็ดร้อนแค่ไหนศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ใครจะเป็นผู้กำชัยชนะติดตามช่วงหน้าครับ